สา
สา ธุ
ธุ สา
สา ธุ
ธุ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะครับ
ให้อยู่ในความสงบครับ เงียบเลยครับ ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง นี่นะครับสำหรับกำนัน นะครับธนินนัทนะขึ้นเองเลยนะครับท่านขึ้นเองเลย นะครับ ใจนิ่งมือนิ่งสำหรับโชเฟอร์นะครับ ใจนิ่งมือนิ่งนะครับ รอเวลาหลวงพ่อเจิมนะครับพอหลวงพ่อเจิมก็ เคาะเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
สามสองหนึ่งพุ
ชยันโต โพธิยามุ
นายกเลยครับ
เลสังกยานังนันทิวาสโน เอวังทวังวิจโยโหหิชยา ยมังคะเรอปราจิตปันลังเกเส คาตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพโพธานังอาคาปโตปโมจติสุนาคตัง คารังสุภาพาทังสุโหจิตังสุขโนสุมโหโตจตุเยทังพระมจาริตุปทากินังกายกรรม วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิกิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตาเตป ชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนันทิวาทโนเอวังตวัง โหยจยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกเสเสกัตวิปุกะเรอภิเส สาปพุทธานังอาคาปัตโตปโมดติตุนาคาตังสุมัง สุปาปาทังสุโหจิตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยธัมพระมจาริสุปทากินัง ยะกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปะเนเตเต กินาปทากินานิกาตวานรพันตาเทปทากิเนชยันโตมังป
มา หมุนเคนออกมานะครับ
ทา กินังปทา
หมุนเคนออกมา
มโนกัมมังปณิตนาราค
นะครับหมุนเคนออกมาเอาดิ หมุนมาหน้ากองอำนวยการเลยครับหมุนมา
ปาโส
หมุนมา
เอ
หมุนมาเลยครับนะ
นะครับเอาไปคนละเหรียญพอนั่งกันอยู่เฉยๆนั่งกันอยู่นิ่งๆเนี่ยนะครับใครอยากได้ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องแย่งไม่ต้องอะไรกัน ไปคนละเหรียญพอได้ห้าเหรียญ สา
สาธุ
ธุถ้าผมไม่ถึงเดี๋ยวหลวงพ่อ
ผมว่าเก็บออกมารวมก่อนแล้วค่อยเอารถมาใส่ดีกว่า